ครับผมสวัสดีครับ ผมตู้ณัฐสายหล้าครับ มาต่อนกคือเก่าครับ หลังจากใส่ในป่าครับ ป่าเป็นป่าเวิดครับ มาตั้งโซนทาง นี่แหละครับทาง วัดเหียวลึกพี่ครับ หลังจากใส่ข้าวจัดแล้วครับเจ้าใหญ่ เจ้าใหญ่จัดตอนบ่ายครับ นี่ครับดินปั๊มบับอยู่นี่เสียงกลางครับจัดเฉลยให้เสียงกลางมีความ เล็กน้อยครับ คู่เก่งครับนกตัวนี้ เดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะนี่ครับนี่ เจ้าใหญ่ จัดตอนบ่ายครับ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันก่อนครับ โอ้มันมันมันแล้วเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่ นกป่าตัวนี้ซ่อนนุนดีเลยครับนี่ คือความซ่อนนุน เสียงกลางครับนกป่า เสียงกลาง โอ้ลายงามตัวครับ นี่ครับ นกป่า โอ้ลายงามเลยครับนี่ ลายงามโอ้นกซ่อนหนุนดีเลยครับนกตัวนี้ จัดไปแล้วครับตอนบ่าย ตอนตอนบ่ายยังมือแรงแล้วครับ สี่โมงแล้วล่ะ ขออนุญาตเอานกเขาถุงเขียวก่อนเนาะครับเนาะเฉลยเจ้าใหญ่ จัดไปวันนี้หนึ่งแต้มครับผม